ไปได้ ไปดี
ไปได้ครับ ต้า 1,000% ครับ
เบิ่งกันนะครับ เลข 400 ครับ
เบื้องต้นดีมากๆ ครับ สำหรับทีมงานต้า 1,000% ครับ สร้างรถดีนะครับ แต่ว่าราคาเล่นกันเอง 59 49 59 นะครับ
ไหล ดำปื้อๆ เลยต้า
โอ้ย 50 วิมันก็ติด
ล่าง
ล่าง
ไหล 47
50
เบิ่งกันนะครับ เป็นตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่ 100
รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ลมซอยได้หางเบาบ่ใช่ปัญหานะครับ องศานี่สำหรับต้า 1,000% ครับ รอลุ้นกันต่อไปครับ เบื้องต้นหางดีครับ หางกลม ก้านกล้วยครับ ควันยังติดตลอดครับ รอลุ้นกันต่อไป
สองคน
150 ผ่านไป 320 ผ่านไป ก็ 30 ผ่านไป ลุงหลอดบ่เห็นบั้งไฟครับ ลุงหลอดมากินก๋วยเตี๋ยวปอกๆ นะครับ มันบังเมฆอยู่นะครับ โอ้ เจ้านะครับ เอาเลยครับ เส้นเล็ก 398 นะครับผม 398 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ ผ่านครับ